Yo, what up, bro? สวัสดี bro ทุกคนนะครับ FUT Birthday Team 2 is here chat. FUT Birthday Team 2 is here อย่างนี้เรามาดูกันว่า SBC มีอะไรมาใหม่บ้าง ได้ข่าวว่ามีตึงๆ เจ๋งๆ มาเยอะนะครับทุกคน แล้วก็ เดี๋ยววันนี้จะมาลอง grinding pack ซะหน่อยนะว่าแบบว่าวันนี้จะเปิดได้ FUT Birthday นะครับ ตัวตึงตัวท็อปหรือว่าไอคอนบ้างหรือเปล่านะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมอยู่ในหน้า SBC นะครับทุกคนก็มี SBC ที่ น่าสนใจมากมายนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นเลยขอเริ่มด้วย รางวัลล็อกอินก่อนเลยแล้วกันนะครับแชทก่อนเราจะไปดูตัวตึงกันนะในวันนี้นะครับผม ว่ามีอะไรบ้าง โอเค let's get it แล้วก็ ใครที่แบบว่าชื่นชอบกันและยังไม่ได้กด sub ถ้าเกิดชื่นชอบการพูดคุยเรื่อยเปื่อยเกี่ยวกับ FC24 นะครับ ก็สามารถกด sub ให้ผมได้นะครับทุกคนก็ตอนนี้เดินทางมาถึง 1,000 sub แล้วนะครับ แต่ว่า I need more bro, I need more bro เพื่อกำลังใจนะครับสำหรับเมนู grinding streamer คนนี้ โอเคแชทคนแรกของเรานะ ชูเอมานี่ bro ชูเอมานี่ is here chat 45 medium high นะครับผมมาใน play style intercept plus and bruiser ครับ โอ้โห เอาจริงๆ ดูดีมากเลยนะสำหรับชูเอมานี่ตัวนี้แล้วก็ จริงๆแล้วผมอ่ะ เคยเล่นชูเอมานี่มาแล้วตัว 84 การ์ดทองอ่ะต้นภาคแล้ว แล้วก็ทุกคนก็แบบว่า ไม่ใช่ทุกคนสิ ผมอ่ะ รู้สึกว่าการ์ดชูเอมานี่อ่ะเป็นการ์ดที่แบบ ค่าพลังความเร็วเขาอะดูเหมือนไม่ค่อยตรงกับ in game เท่าไหร่ เพราะว่าแบบเอาจริง เวลาเขาลงสนามมันไม่ได้ช้าเหมือนที่ค่าพลังเขาเป็นนะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้ สามารถเล่นเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยแชท What a cool alternative position for UEA ชูเอมานี่ in center back นะครับผมตัวนี้ เอาจริงๆอ่ะมันไม่มีทางถูกแล้วแหละ เพราะว่า อย่างที่รู้กันคือเกมนี้มันขาย AI อ่ะ เกมนี้มันขาย AI อ่ะแชทคือ EA มันรู้ว่าเราต้องการอะไร EA มันรู้จุด มันรู้ว่าเรารู้อะไรด้วยนะครับ มันรู้อยู่แล้วว่าแบบคนทั้งโลก ที่เล่นเกมนี้มาเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าแบบไอ้เหี้ยตัวไหนแม่ง AI ดีตัวไหน AI แม่งไม่ดีเว้ย คือชูเอมานี่มันดีมากตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วครับ ทุกคนแล้วก็มาตัวนี้ก็แบบว่าโอเค ค่าพลัง defense ก็ถือว่าโอเคเลย ค่าพลัง pace ก็ถือว่าใช้ได้ คือใส่ shadow ได้คือเต็มพิกัดอะ bro ใส่ shadow คือเต็มพิกัด ถ้าจะนายที่นายทั้ง defense ทั้ง pace บอกเลยว่า insane เกมรับสุดๆนะครับผม ตัวนี้มีค่า long ball ด้วยนะ แล้วก็มีทั้ง intercept แล้วก็ bruiser โอ้โหแบบว่าดูดีทีเดียวผมว่าแบบนั่นแหละสำหรับ The King of Evo ทุกคนต่างรู้ดีว่าชูเอมานี่นี่คือ The King of Evo แค่ไหน ทุกครั้งตอนต้นภาค ที่ EA ปล่อย Evo กองกลางมานะครับหนึ่งในการ์ดที่จะต้องมีการเข้าร่วม Evo ได้คือใครชูเอมานี่ตลอดนะครับผมตัวนี้ เออผมพูดสิผิดสิ ไม่ใช่ชูเอมานี่84น่าจะเป็นชูเอ82วะหรือชูเอ84วะแชทหรือผม skill issue วะยังไงพิมพ์บอกนะทุกคน มันค่าพลังการ์ดทองมันเท่าไหร่วะ84 หรือ 82วะผมจำไม่ได้เหมือนกัน โอเค เรามาดูว่าค่าทำประมาณเท่าไหร่นะครับทุกคน เริ่มต้นที่ 85 86 นะครับผม 87 87 ไล่ยาวมาเลยทุกคน 10 squad ตรงนี้ออกอย่างละ 2 เนาะ ยกเว้น 86 กับ 85 อย่างละ 1 แล้วใส่ 90 มาทำมาเขืออะไรครับ EA บอกเลยว่าแบบว่าแพงสัสๆผมดูมาแล้วประมาณ1.5 ล้านใช่ไหม1.5 ล้านสำหรับกองกลางคนนี้นะ เอาจริงก็ระยะวัดใจว่ะแชทระยะวัดใจว่ะถ้าเกิดแบบว่า คุณไม่มีกองกลางตัวแย่งบอลอ่ะ เออเอาจริงตัวนี้ก็ แพงไปนิดนึงนะ แต่ว่านั่นแหละมีค่าพลัง AI กับค่า Hype นะครับทุกคนช่วยชูเอมันนี่ไม่ใช่แล้วไอ้เฮียกูแบบชูเอมันนี่แล้วนะครับโบ โอเค อีกตัวหนึ่งฟรอง ฟรอง 5 5 ริเบอรี่ทุกคน finesse plus บวก technical W สำหรับคนที่เปิดได้สดๆร้อนๆนะ ไม่รู้ว่าใช้กันถึง100เกมหรือยัง แต่ว่าการ์ดที่คุณมีตอนนี้มันจะไม่แรงอีกต่อไป แต่ก็โอเค คุณเปิดก่อนก็ได้ใช้ก่อนนะครับทุกคน EA ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะ ไม่ได้มีข่าวมาก่อนนะ ว่าจะมีตัวนี้มานะทุกคน แต่ว่ามาแล้วนะครับ ริเบอรี่ปีนี้เป็นปีแรกที่เขาเป็นไอคอนใช่ไหมดูดีทีเดียวไว้แชทดูดีทีเดียวนะครับ ผมโดนริเบอรี่คุกบ่อยมาก แล้วแบบว่าโอเคไฟไฟแล้วมี finesse plus เนี่ย คือ ผมจะบอกว่าไงดี weak foot 5กับ finesse plus เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ จับต้องยากจริงๆนะเว้ยแชทยิ่งอยู่ในมือของคนที่แบบว่าโอเค ยิงข่งยิงเขียวเป็นแล้วก็แบบค่อนข้างจะรู้เหลี่ยม กว่าต้องฝึกการแบบกดน้ำหนักสี่เหลี่ยม หรือกลุ่ม O ที่คุณกดยิงแล้วแต่ฝึกเท่าไหร่แบบว่าตัวนี้มันควรกดน้ำหนักเท่าไหร่ว่าคุณฝึกสักหน่อยนี่มันเป็นแบบว่า auto shooting auto score ให้คุณเลยนะเว้ยฟองริเบอรี่แชทฟองริเบอรี่คู่แข่งในตอนนี้ระหว่างริเบอรี่หรือว่าแจซินโยแต่แจซินโยแม่งแพงกว่าประมาณล้านหนึ่งอะ ล้านหนึ่งกับ playstyle เดียวในเดือนมีนาคมทุกคน แต่ริเบอรี่ตัวนี้มาแล้ว ถ้าเกิดยังไม่ได้เริ่มทำใครเลยผมเชียร์ริเบอรี่สุดหัวใจอะแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มแจไปแล้วเกินครึ่งทางก็แบบว่าโอ้โหแชท this pain นะผมบอกเลย this pain เพราะว่าเอาจริงมันแทบจะไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นน่ะด้วยซ้ำอ่ะผมว่าริเบอรี่ผมซื้อใจ2 playstyle ด้วยอ่ะ นะครับ การ์ดนี้ WSBC สำหรับผมอ่ะผมให้ W นะ WSBC เลยคือแบบ มันอัพทีมไปแกนอีกขั้นกันแล้วตอนเนี้ย คือริเบอรี่จะมีแบบโอ้โห มันไม่ได้ยากขนาดนั้นด้วยอะนะครับทุกคน 90 แค่2 squad ก็ประมาณล้านกว่าๆล้านแปดใช่ไหม ฟองริเบอรี่ผมให้เป็น W นะ EA ให้เป็น W ทุกคนให้เป็น W เลย โอเค แล้วก็วันนี้เหลือ 81 บวก Player Pick 82คูณ20 อีกอันหนึ่งที่มาใหม่คือ 82 Upgrade ใช่ไหม 82 Upgrade ผมไม่รู้ว่ามันมีใส่อะไรบ้าง ใส่ทั้งหมด 7 ใบ4เลย EA ไป ไป EA ไป ผมว่าจะกลายอันนี้นะ คุณไปกลายอันนี้เถอะ ไปกลาย Ultimate Crafting เถอะ อย่างน้อยคุณก็ยังได้แบบผลกำไรระยะยาวอะนะครับ long term อะ long term crafting มันดูดีกว่าแต่82บวกผมว่าแบบ ไปไปไป ออกไปจากหน้าฉันอยู่นี้ โอเคแชทเดี๋ยวผมขอดูนักเตะใหม่หน่อยดีกว่าว่าใน week นี้สิ ทีม 2 มีใครบ้างนะครับทุกคน เรามาแวะดูกันหน่อยดีกว่าว่ามีใครที่เรารู้สึกก็แบบดูรู้สึกแบบ โคบ้างไหมผมขอเริ่มที่นักเตะธรรมดาก่อนแล้วกันทุกคน ก่อนที่จะไปที่ไอคอนนะครับ Ultimate Birthday Where are you วะ Ultimate Birthday Where are you แชท โอเค here we go bro Ultimate Birthday นะครับ คนแรกเลย โมซาร่าแชท สองใบ พลังเท่ากันทุกอย่างยกเว้น 5 4 1 ตัว และอย่าบอกนะว่า 4 5 โอ้ เอาจริง ๆ นะ ใครก็ได้อะแชท ซาร่าเท้าสี่ นี่ซาร่า เอาซาร่าเท้าสี่กับซาร่าเท้าห้าใครก็ได้นะเว้ยแชทผมบอกเลย มึงจะเท้าสี่เท้าห้าจะอะไรอะจริง ๆ นะเว้ย โมซาร่า is him bro King is still the king อะนะครับ King is still the king เดี๋ยวผมขอย้ายกล้องแป๊บนึง มันไม่มีอะไรจะมาแย่งมงกุฎเขาได้แน่นอนอะ King is the king bro too cold อะผมทำซาร่า Player of the Month ด้วย เพราะแบบตอนต้นเกม Finesse Plus แม่งเดือดจริง ๆ เว้ย แล้วจริงๆซาร่าเป็นตัวที่แบบว่า โอ้โห ผมขอดู long shot ตัวนี้หน่อยวะ long shot 86อ่ะ เออไม่ใช่ long shot 89 จริงๆก็ใส่เคมีหน่อยก็ขึ้นไป 90 กว่า แล้วเอาจริงๆตัวนี้insane เอาไว้ bro เท้าซ้ายไว้ใจได้นะครับ คือถ้าซาร่าเท้าสามนี่คือแบบ ซ้ายอย่างบ้า ขวาอย่าง <laughs> บ้าเหมือนกันนะ ไม่ใช่สิ ซ้ายอย่างบ้าขวาอย่างเอี้ย บอกเลย โอเคแชทโมซาร่ายังไงtop ของ promo นี้ในตอนนี้ใช่ไหม ที่ปีรอบที่แล้วเป็น เลียวเนลเมสซี่ใช่ไหมแชทแล้วก็อีกคนนึงซาดิโอซาดิโอโรนัลโดลิงมาเน่ทุกคนซาดิโอโรนัลโดลิงมาเน่นะครับผม Quick Step บวกpower shot ใช่ไหม power shooting นะครับทุกคนซาดิโอมาเน่ two version is too cool เหมือนกันอเล็กซ์มอร์แกนอเล็กซ์มอร์แกนผมไม่มั่นใจว่ามันเพิ่งมาหรือมันมาแล้ววะ แต่มัมมี่มอร์แกนก็เดือดใช้ได้เหมือนเดิมแล้วก็ตัวนี้เลย ขวัญใจชาวไทยทุกคน ขวัญใจชาวไทยนะครับผม The King of SBC Thunderstruck นะ เดยองนะครับผม แฟรงกี้เดยองนะ 4-5 นะครับ จ่ายบอลไม่มีเบี้ยวนะครับผม แล้ว play style ก็เปลี่ยนจากทีเวล่าที่โดน nerf มาเป็น Incisive Pass ที่บอกกันเลยว่าโคตร W play style แชทคือทั้งจ่ายบอลดีเล่นรุกดี แล้วมี anticipate อีกก็คือเล่นรับโคตรดีอีกทุกคนทีเวล่ายังอยู่แต่เป็นธรรมดา จ่ายบอลสั้น จ่ายบอลยาว แทงทะลุช่อง killer pass insane bro แล้ว AI ของเดยองทุกคนต่างรู้กันดีว่าขวัญใจชาวไทยกีกาขนาดไหน Composure 95 บอลออกจากตีนไม่มีเบี้ยวทุกคน Big W เดยองใครได้ไปคือ Big Big W แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับผม ลีออนกอเลสกานะครับผมพลังหน้าการ์ดตอนนี้ไอเฮียอีกนิดนึงก็จะ 90 ทุกใบแล้วนะครับผม What a cool stat for you กอเลสกาครับกอเลสกามาใน Ping Pass แล้วก็ Intercept นะ W box to box for you bro W box to box อีกคนหนึ่งฟิลแฟนโฟเดนนะครับผมมาในDynamic จุจุทุกคนฟิลแฟนโฟเดนโอ้โห weak foot 5 แล้วก็ finesse touch อีกนะครับผมฟิลแฟนโฟเดนตัวนี้ insane แน่นอนทุกคน ตัวนี้ถึงอาจจะไม่ rare เท่าซาร่า แต่ว่าก็ทำให้คุณบ้าได้เหมือนกันนะฟิลแฟนโฟเดนนะครับผม ตัวต่อไป อยากได้ที่สุด เก่งไม่เก่งไม่รู้ แต่ passion ตลอด passion FC Never L มิไฮโลมูดิตแชท4 5 and 5 4 โบ ลาผิดเร็วจีและทีเวล่าใช่ไหมทีเวล่า โอ้โห มิไฮโลมูดิต bro What a cool dynamic for you อยากได้มากอ่ะ อยากได้มากอ่ะบอกตรง W โบ อีกคนนึงมีใครอีกไหม ผมว่าที่เหลือน่าจะเป็นไอ้นี่แล้วปะเอแดมิลิเตาสมชาย เอแดมิลิเตาสมชาย bro 3 star weak foot นับแต่skill move 5 เอามาทำไมกองหลังเอาเท้า 5 ให้กูได้ไหม เอแดมิลิเตาสมชายแชท ทุกคนก็รู้กันดีว่าการ์ดนี้มัน insane ขนาดไหนใช่ไหมอดีต Team of the Year ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้มาอยู่ใน FUT Birthday นะครับผม มิลิเตาสมชายนะครับทุกคน He is so insane bro โอเค ที่เหลือน่าจะเป็นในนี่ละ The new จะบอกว่าไงดีอะ The new เนี่ยกูว่าไอ้ดันจูมาเนี่ยมาตลอดแน่นอน ไอ้ดันจูมาจอร์ดี้อัลบาเนี่ย ต่อไปแม่งคงเป็น The new รุทอะ The new รุทที่ไม่ใช่รุทกุลิตอะแม่งออกบ่อยชัวร์ The new ซาวิดเนี่ย มากันแน่ครับทุกคน The new โซลอสนะครับผม เอาจริงๆนะให้ประเมินผมว่าโตผู้เล่นทีมหนึ่งกับทีมสองผมว่าสูสีกันนะครับแลกกันคนละหมัดฮะทีมหนึ่งมีวาราน แล้วก็ทีมนี้มีเอแดมิเลเตาแต่ต้องรอดู mini release ด้วยแชทรอดู mini release ด้วยว่าแบบวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้จะมีอะไรมาหรือเปล่านะ อีกคนนึงใครเนี่ย มาโคร้อยทุกคนมาโคร้อย 4 5 bro มาโคร้อย 4 5 แต่แบบว่าอย่างว่ากันนะแชท is เวลาความรุ่งเรืองมันผ่านมาโครอยส์มาแล้วทุกคนอาจจะไม่ใช่ W มาก แต่ว่าโอเคอยู่ พอไหวอยู่ทุกคน เอาจริงๆก็ผมไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสได้แตะพวกนี้หรือเปล่านะ คือมัน top tier เกินเอื้อมอะแชทมันเกินจะจินตนาการว่ะทุกคน โอเค ผมขอไปดูไอคอนหน่อยดีกว่า bro ไอคอนแชท The Goat The Goat แชทเอดสันอนันเตส The Goat เปเล่แชท 55 97 Big Big Upgrade from Winter Wildcard My G 97 เปเล่แชท Ping Pass บวก Technical Dribbler ทุกคน ทุกคนก็รู้ว่าเพเล่มันแจมขนาดไหนทุกคน โอ้โห โคเพเล่ bro อองจงนะไม่มีวันเปิดได้ อีกคนนึงมาแล้วครับผม วีเอล่าในร่างผู้หญิง <laughs> แค่ตำแหน่งแล้วก็ทีมชาตินะ ไอ้เหี้ยเอ้ยอาบิลี่ครับ ไม่ acrobatic แล้วไม่ยิมนาสติกแล้วทุกคน อันนี้เอาจริงเอบิลี่ร่างนี้เอาจริงแล้ว intercept บวก Technical Dribbler The Queen The Queen อาบิลี่เอาจริงแล้วนะครับ ใน promo นี้ไม่เอาแล้วนะ มา acrobatic อะไรอะ อังเดปีโล อังเดปีโลการจ่ายบอลมีทุกอย่างครับ แล้วก็มีdead ball ด้วยแชท อังเดปีโล What a playmaker in this promo แชท อังเดพีโลแชท อันนี้เหมือนเขาใส่เสื้อทีมชาติอิตาลีเนี่ยมั้งเนี่ย ผมคุ้นๆ dynamic ไงก็ไม่รู้อะอังเดพีโล 5-5 แชท โค playmaker for you ผมว่าปีโลตัวนี้แม่งเอาให้ได้อยู่นะ ผมว่ามันโอเคเลยอะจริง Passing 99 แชท This is not the winter wild card แล้วใส่ crossing 97 มาทำไมนะครับผม This is the winter wild card แต่ไม่ใช่นะพีโลโคโคพีโลแชทอีกคนหนึ่งราอู อัปเกรดจาก Winter Wild Card เนาะราอูกอนซาเลสอเล็กซานโดเนสตา the meme แน่นอน ไอ้เหี้ย พลังโคตรสูง เล่นจริงๆ ไม่เท่าไหร่ พูดตรงนะ อีกคนหนึ่งฮาเวียซาเนติครับฮาเวียซาเนติ ผมเกรงว่าฮาเวียซาเนติจะกลายเป็น the new ฟานเดอร์ซากันหรือ new รุดฟานิสเตอรอยจังเลยอะซาเนติตัวนี้อัพความเร็วขึ้นมานิดนึง แต่ผมว่าซาเนติยังไงค่าพลังตอนนี้ก็ต้องยืนกลางอะบอกกองกลางจอมพลังแต่มีwhip pass ผมว่าซาเนติเอาจริงๆนะ L เอาพุ่งตรงเลย L อะผมว่า L ดีอย่างเดียวคือลิงเมสซี่ TY นะเอียนไรท์เอียนไรท์แชทโค dynamic for him bro เอียนไรท์นะครับผม ว้าว อีกคนนึงมีใครอีกไหมที่มาใหม่ น่าจะอาจจะเป็นซัมบอตต้าแต่ผมไม่รู้ว่าร่างไหนนะโรแบร์ไพเรส bro โรแบร์พีเรสแชท90นะครับ อัพมา1จาก Thunderstruck โอเค น่าจะประมาณนี้สำหรับการรีวิวนักเตะนะครับ ยังไงก็แบบ ขอเปิดเข้าไปใน store แพ็ครุ่นแพ็คหน่อยแบบ bro Let's see what we got chat ได้ข่าวว่ามี 15 coin pack is back ใช่ไหม15 coin pack is back Let's see what we got chat Let's see ดูว่าโชคดีผมอยู่ประมาณไหนนะทุกคน Let's see เฮ้ย promo แชท Oh my god bro what Who last no no way แชท15 coin อย่าบอกนะ ดันจูมาโค ก็บอกอยู่แล้วว่ามาทุกแพ็คแชท ดันจูมาแชท มาเร็วมากนะครับ ไม่ต้องรอให้เปิดแพ็คอื่น Double walk out is as well แชทไอคอนเลยวะล่ะ No icon แชทโอ้โห what a W 15 coin for me bro EA thank you thank you very much EA what a W ultimate birthday loan bro ว้าว เกโยโรใช่ไหมผมว่าเกโยโรน่าจะออกยากกว่าน้อง น้องสลิกีว่ะผมว่าเอาเกโยโรแล้วกันแชท15 เกม bro เกโยโรโอเคแชทเดี๋ยวเราเอาfodder พวกนี้ไปลงในอะไรดีอะ player pick ซะหน่อยไหมเช็คดวงซะหน่อย แล้วช่องแชทใครเปิดแล้วบ้างได้ใครบ้าง ได้แตะใครบ้างยังไงพิมพ์บอกกันหน่อยนะครับทุกคน อันนี้ก็เหมือนกับว่าแบบมาเขาเรียกว่าอะไรดู perspective ผมแล้วกันนะแบบว่าเวลาที่แบบ fodder มันซ้ำหรืออะไรผมเอาไปลงอันไหนนะครับทุกคน ก็ดูไว้เป็นวิทยาทานได้แชทดูไว้เดี๋ยวเมื่อกี้ผมมีตัวอะไรซ้ำบ้างผมยังจำไม่ได้เลยแชท What ความทรงจำ for me วะ น่าจะมีโอฮาร่านี่แหละ โอตาวิโอจำไม่ค่อยได้จริงๆว่ะ bro ลืมไปเลยเมื่อกี้มัวแต่พูดมัวแต่แบบเมาส์อะเดมัวแต่วัฟเฟิลนะครับผม oh my god bro จริงจำไม่ได้นะ แต่ใส่ๆไปเถอะด้วยความสัตย์จริงก็แบบว่าช่างมันละเฮียโอเคโล let's go วันนี้ผมทำงานแบบว่า cook มาก bro so cook อะแบบว่าเหนื่อยจัดๆแต่ก็แบบว่า เฮ้ย ลุกมาอัดคลิปซะหน่อยไว้ bro เพื่อความชื่นมื่นของชาวช่องแชท let's go bro เอาจริงไม่ต้องใส่ rate ขนาดนี้นะแต่ว่าผมแบบว่าไม่ค่อยห่วงการ์ด rate ต่ำ gold rare เท่าไหร่มันผมรู้สึกว่าผมมีซ้ำเยอะมากอะโอเคแชท let's see what we got bro 81 pick อันแรก โค85แชท W นะครับผม อันแรกประเดิมด้วย double out อีกอันหนึงก็ประเดิมด้วย 85 เลย เดี๋ยววันนี้ลอง craft จนถึงเรามี 82คูณ20สักอันหนึ่งแล้วกันนะแบบว่า ในคลิปนี้เราจะได้อะไรดีๆบ้างหรือเปล่านะ อาจจะเป็นคลิปยาวเนี่ย ไม่รู้มีใครถูกใจหรือเปล่า ยังไงก็นั่นแหละ แชทเอาจริงอ่ะ กดไลค์ให้หน่อยนะ bro กดไลค์ให้หน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสตรีมเมอร์ตัวน้อยคนนี้นะครับทุกคน What a cool bro for you โอเค Mega Pack bro ผมทำมาจากไอ้ Marquee Match Up Let's check it out bro could change something bro but it's nothing วาราน alright chat is ปาวาปะไม่ชัวร์เหมือนกัน ปาวา พาวา chat alright bro แล้วนี่ทำไมมันถึงผมถึงได้มี transfer list ที่มันแน่นขนาดไหน คืออยู่กันแน่นเลยอะ What a transfer list for me วะแชท What a transfer list for me แน่นอะไรขนาดนั้นนะ โอเคแชท let's get cash out ผมไม่ได้ไอคอนหรือว่าฮีโร่มาประมาณ2 promo ครึ่งแล้วแชท2 promo ครึ่งแล้ว ผมไม่ได้เลย จริงๆ ผมก็หวังว่าให้แบบอันนี้มันเปลี่ยนมันแบบได้ทำลายสถิติสักทีนะแชท โอเคแชท 11 gold player pack Let's check it out what we got chat alright bro is Nothing special chat. That's nothing special, dude. โอเค co bro, no dupe. That's W for me. แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา stream นะแชท น่าจะมาบ่ายๆทุกคน ยังไงฝากดูฝากติดตามนะทุกคน เดี๋ยวผมมา stream ตอนบ่ายพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็นั่นแหละ น่าจะเล่น FUT Champ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจัดทีมในทีมไหนอะทุกคน เพราะว่าแบบว่าเราค่อนข้างจะแบบว่า passion FC อยู่แล้ว มันก็อีกเรื่องหนึ่งใครยังไม่รู้ ผมเพิ่งเปิดได้วินิซิอุส TY Honorable Mention มาทุกคน What a co W Division Reward for me bro แบบว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแบบว่ากูเปิดได้นะครับ เวอร์จัดนะครับ เวอร์จัดจัด โอเคแชทโอเค another one แชทเป้าหมายเราคือไปให้ถึง82คูณ20นะในวันนี้มาดูว่าเราได้ไหม เคเลอร์ เคเลอร์แชมป์แชมเปี้ยนลีก3สมัย แต่ยังไม่ดีพอนาบาสทุกคน โอเคแชทโค no dupe ว้าว น่าเสียดายที่ 85 player pick มันไปแล้วเนาะผมชอบแพ็กกันมากเลยเอาจริงๆแล้วอะมันค่อนข้างจะ W อยู่นะ ค่อนข้างจะ W อยู่นะแชทเพราะมันโอเคเลยอะ alright แชทโอ้ not จอจินโยที่แรกผมคิดว่าจอจินโยนะแต่ว่ายังไม่ใช่จอจินโยโอเคแชท dupe หนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไร ผมว่าผม get to the point ดีกว่า เรา speed run นิดนึง speed run นิดนึง bro นั่นแหละ แล้วทุกคนมีเทคนิคการ craft ยังไงบ้าง แล้วก็แบบมีใคร spam 81 player pick กันไปเท่าไหร่แล้วบ้างไหม ผมเห็นบางคนทำ600 700 ทีเนี่ย ออกไอคอนกันนาทีที่เท่าไหร่เนี่ย เอาจริงๆ ผมทำมาผมว่ายังไม่ถึง100ทีหรอก แต่ว่าแบบว่านั่นแหละ still no icon bro โอเค let's เปิด tradable pack chat let's เปิดโอ้ย inform yo please. Oh my god bro, could be something. Let's get the money chat. Call money for me EA. What a W for me chat. Inform สุกาวาร่าทุกคน ว้าว nice EA nice จริงๆ ผมต้องการเงินด้วยผมอยากมีเงินล้านสักครั้งนึงว่ะ ไม่ใช่เงินล้านชีวิตจริงเงินล้าน coin สักครั้งนึงอ่ะ ไม่เคยมีถึงเลย และ Mix Player การันตี 81 บวก Let's check it out bro โอเค bro nothing special chat จริงๆ แนวทางการทำคลิปผมอ่ะ ผมหวังให้แบบว่าคลิปผมเป็นแนวแบบว่า เปิดฟังคุยเพลินๆ ระหว่างแชทกินข้าวอะไรเงี้ยทุกคน จริงๆ ที่ผมมุ่งหวังทำคลิปตอนเนี้ยนะ ให้ทุกคนได้แบบว่า เปิดฟังกินข้าวหรือไม่ก็เล่น FUT Champ อยู่ไม่รู้จะเปิดอะไรดู เออสตรีมเมอร์ที่คุณชื่นชอบก็ยังไม่มาอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็แบบเอ้ยมีคลิปผมเปิดเอาไว้ดูระหว่างเล่น FUT Champ ไหมเอาให้แบบว่าฟังเพลินๆน่ะ ทุกคนนี่แหละคือจุดประสงค์ที่ผมมาทำคลิปนี้เพราะผมชอบดูคลิปอะไรแนวๆนี้ไงก็เลยแบบว่าทำในแนวที่ตัวเองเป็นแต่ก็ไม่รู้ว่าแบบว่า มันจะมีใครที่แบบว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่า แต่ผมก็โอเค bro keep going มันแบบ miracle มากที่แบบว่าเดินทางมาถึงแบบ 1,000 sub มันสุดยอดมากมันเกินที่ผมฝันมาก โอเค 81 double bro หวังว่าผมจะโชคดี แต่เหมือนกูได้ดันจุมมาไปแล้วกูคงไม่โชคดีแล้ว เอลเนสลี่ ผมรู้สึกว่าผมได้ดันจุมมาไปแล้ว ผมไม่น่าจะโชคดีอีกแล้วเปล่าวะ What a dupe for me bro เจ bro We need 85อ่ะ We need 85 EA We need 85 ผมเปิด 81 double อีกอันนึงแล้วกัน อันนี้เป็นแพ็คฟรีจาก Daily Play ใช่ไหมว้าว bro ฝรั่งเศสแล้วว่ะแชท No way เอ็มบัปเป้ Who ลากาเซต for sure. This guy again, man. This guy again, man. Alright, bro. No dupe call. ว้าว โอเค แชท let's ไปอันต่อไปทุกคน81คูณ2อันนึงแล้วกัน นานๆแบบนี้ก็ไม่ได้จะบั่นทอนหัวใจ Another France for me. เอ็นโกโล yes chat double ปะ or no, but it's okay, bro, it's okay. ทำให้เราเข้าใกล้ไป2คูณ20 bro, it's okay. W กองเต้ I miss you so bad, bro. I miss you so bad นะครับ ว้าวเอ็นโกโลกองเต้แชทโอเค 82 double ทุกคน 82 double. Oh my god, bro, please. Oh my god, 84 it's okay. 84 it's okay, it's decent chat. เราต้องการ 85 นะครับ เราต้องการ 85 เป็นหลัก เราต้องการทำ 82คูณ20 นะครับ 82คูณ20 แล้วก็แชทยังไงบอกกันหน่อยนะว่าแบบว่าตัดสินใจลงเรือชูเอมานี่ไหมหรือว่าตัดสินใจลงเรือลิเบอรี่นะครับ บอกหน่อย ผมอยากรู้แบบว่าเฮ้ย ทุกคนลงเรือลำไหนกันวะ โอเคแชท here we go. ว้าว 83 double but nothing. แก๊งสเปนแบบนี้ Asensio bro, the ACL guy แชท โอ้ jeez บอทแมนกับ Asensio bro จริงผม quick sell เลยว่ะ ผมว่ามันไม่ค่อยมีนี่เท่าไหร่ ผมว่าการ 83 82 ไปอีกตอนนี้แบบว่ามัน priceless มากเลย bro 80คูณ5แชท one walk out ก็บุญแล้วอะ Oh my god, no, Bruno, jeez, it's dupe, it's dupe for sure, bro. Bruno co exchange for us chat. What a co exchange for us. Oh, no dupe chat. W for me ว่ะ bro. It's a W 80คูณ5โอเคแชทเดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยสิว่าผมจะทำแบบ2คูณ20 ได้หรือยัง แต่ถ้ายังไม่ได้เนี่ย ผมคิดว่าเราอาจจะต้องการplayer pick ซะหน่อยนะครับต้องกลาย player pick ซะหน่อย แล้วก็แชทบอกกันหน่อยว่าใครอยู่ทีม player pick หรือว่าอยู่ทีม crafting bro จริงๆผมยังไม่ได้เริ่ม crafting ผมก็คิดว่าแบบผมรอดูวันจันทร์นี้ก่อนว่า player pick มันจะไปแล้วหรือยัง ถ้าเกิด player pick มันไปแล้วก็จะได้แบบกลับเข้าสู่ทีม crafting นะครับ จริงๆผมยัง craft ได้ไม่ถึงแบบไม่เท่าไหร่เองอะ bro ยัง craft ได้ไม่ถึงเท่าไหร่เองเฮ้ยผมว่าผมมีทำพออยู่นะ โอเคแชทเรามีภาพอยู่ bro อาจจะต้องใส่ประมาณ286 bro แต่ but it's okay, it's okay, bro, it's alright for me. โอเค let's put some 84เอาจริงที่ทำ 82คูณ20 ก็คือหวังจะได้เป็น double walk out หรือว่าแบบ3 walk out อะไรอย่างนี้แหละนะครับ ที่มัน rate สูงๆหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามากายกันต่อนะว่าแบบว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับทุกคน ส่งเดลิกไปแล้วกันนะครับ เก็บเฮมไว้เฮมดูแลมากเลยว่ะสำหรับผมเฮมดูแลมาก Alright chat 85 again โอเค good ball is look good ผมไม่ชัวร์เลยอ่ะ เดี๋ยวผมเอา 83 มา downgrade หน่อยดีกว่า bro เอา 83 มา downgrade 84หน่อย 84 กับ 85 ผมว่า 84 ขึ้นไปอ่ะ ตอนนี้ค่อนข้างจะมีความสำคัญในการ grinding pack ในณวันนี้นะครับทุกคนในนาทีเนี้ย ผมว่าโอเคเลย bro โอเค เราทอนมาได้หนึ่ง เราทอนมาได้อีกสอง bro still W โอเค ผมส่ง 286 เข้าไปในอันนี้นะ ทุกคนแล้วมาดูกันว่าเป็นยังไง โอเคแชทอันนี้เป็นแบบแพ็คล่ำลาคลิปนี้แล้วกัน ให้หายคิดถึง วันนี้ผมไม่ได้มา stream นะครับ เพราะเป็นวันหยุด แต่ว่าไงก็ I miss you bro นะครับ I miss you bro อีกครั้งหนึงอย่าลืมแชท ฝากกด sub หน่อย bro please sub me please bro I need more นะครับผม I need more นะครับผม Let's go bro The menu grinding is here chat 83 82 20 chat Let's see what we got. Here we go bro. Give me a cold birthday EA No cold birthday chat but potential ไหม แล้ว double เถอะขอร้อง double chat could be something an icon in the back. Oh my god chat อีกแล้วเหรอ ใบที่10แล้วมั้ง ยกเว้นตอนมึงมี promo มึงไม่เคยมาหากูเลย มึงมาหากูตอนนี้ประจำเลยการ์ดทอง Co exchange for me bro and any icon in the back chat 10 dupe for me to walk out ทุกคน Oh my god bro it's nothing. Okay, that's all for คลิปนี้ See you, goodbye, peace.